ฮัลโหลดีเจกบนวพรเต่าทองมาแล้วค่ะ ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ คือกบก็มัวแต่เที่ยวเล่น <laughs> มัวแต่เที่ยวเล่น จริงๆแล้วกบไปทำการทดลองมาค่ะหนึ่งเดือนเต็มๆที่กบไม่ได้วิ่งนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยเนาะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็กบ block and burn ตัวเองนะคะทำให้น้ำหนักลงไปอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลกรัม สี่สิบแปด กิโลกรัม แล้วก็เล่นหน้าท้องแบบแน่นๆเอาไว้นะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนกินยับเลยจ้า กบก็ไปเที่ยวเริ่มจากกาญจนบุรีเนาะสี่วัน แล้วกบก็ไปทริปภูเก็ตอีกเจ็ดวันนะคะ แล้วกบก็ต่อด้วยการไปสมุยอีกห้าวัน ยาวๆไป ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็ทำให้กบได้ค้นพบว่า แอปของกบเนี่ยมัน work จริงๆ เพราะว่ากบไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็เที่ยวยับกินยับกินกระจายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันอร่อยทุกอย่าง ก็เลยกินมันสามมื้อทุกวัน เพราะฉะนั้นกบต้องมีตัวช่วย กบก็เลยเอาแอปไปกินบล็อกไว้ทุกมื้อที่มีแป้งค่ะ โอ้โหหนึ่งเดือนจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีความนิ่มของตัวเล็กน้อยเพิ่มขึ้น แต่น้ำหนักไม่ขึ้น น้ำหนักไม่ขึ้น และกล้ามเนื้อที่กบสร้างไว้ดูยังคงอยู่ เห็นไหม ยังคงอยู่ ยังให้ดู กล้ามเนื้อที่กบสร้างไว้ยังคงอยู่เลยจ้า แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ การทดลองของกบสำเร็จจากการเที่ยวนั้น การกินเยอะนั้น และการมีแอป by ดี เจ กบ Block and Burn นั้น ไม่ทำให้น้ำหนักกบขึ้นเลยแม้แต่น้อยนะคะ ทีนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีละ ก็เป็นล็อตสุดท้าย กบจะไม่ผลิตอีกพักใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นล็อตสุดท้ายของกบมีเพียงแค่ สองร้อย ชุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นกบจะขายแบบปล่อยสต็อกให้หมดภายในหนึ่งเดือน สองร้อย ชุดนี้ใครที่อยากได้นะคะ รีบสั่งเลยนะ ไอ ดี ไลน์ ของกบเลยค่ะ ตึ้ง ดี เจ underscore เค โอ บี ดี เจ underscore เค โอ บี ดี เจ underscore เค โอ บี แอดไลน์แล้วทักกบมาเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้แอป by ดี เจ กบนะ ตอนนี้ ซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งเลยจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ กบลดสต็อกที่ราคา เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทนี้ได้สองกล่องจ้ะตกกล่องละเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ ถูกไหมอ่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ใครที่มีปัญหา เกี่ยวกับหน้าท้องนะคะ อยากจะรีดไขมันออก อยากจะบล็อกอาหารใหม่ไม่ให้เข้ามา บอกเลยเอาอยู่นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดีท็อกซ์ลำไส้ ช่วยได้อย่างมาก เรื่องระบบขับถ่ายจะดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะกบมี สองร้อย กล่องสุดท้าย เพราะฉะนั้นผู้โชคดีแค่ หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้น ที่รีบไลน์มาจองสั่งซื้อตอนนี้นะ หมดแล้วหมดเลยไม่อย่างนั้นต้องรออีกนาน เพราะว่ากบจะไปทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งซึ่งต้องทุ่มเทมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็รีบไลน์มารีบสั่งไป สองร้อย กล่องสุดท้ายหมดแล้วหมดเลย จะได้หน้าท้องที่แบบ แบนราบและกล้ามเนื้อไม่หายไป อ่า บ๊ายบาย